สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับช่างยศนะครับจะมาบอกนะครับวิธีแก้นะครับ เวลาเราเปิดแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือว่าไดรฟ์ D ไดรฟ์ C นะครับ ขึ้นมาให้ format อย่างเดียวนะครับ มาดูครับวิธีแก้ทำยังไงนะครับ มาดูกันครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ เวลาเราปลดแฟลชไดรฟ์ขึ้นมานะครับ หรือว่าไดรฟ์ไหนขึ้นมานะไดรฟ์ D ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันจะคือให้เรา format อย่างเดียวนะครับ ท่านก็มาดูวิธีแก้นะครับ ว่าแก้ยังไงนะครับ เดี๋ยวช่างยศนะฮะจะสอนช้าๆนะครับ และอธิบายนะครับ ท่านก็ทำตามที่ช่างยศบอกนะครับทำตามที่ช่างยศพิมพ์ไว้นะครับ ผมขั้นแรกนะครับ ท่านก็เข้ามาที่นะครับ Google ก่อนนะครับ เข้ามาที่ Google นะครับ เพื่อโหลดโปรแกรมนะครับ ที่จะกู้ข้อมูลตัวนี้ขึ้นมานะครับ มีชื่อว่านี่นะครับ ตามที่ช่างยศพิมพ์ไว้นะครับ พิมพ์คำว่าในคำว่าค้นหานะครับ ที่ค้นหานะครับ ในหัวข้อที่ช่างยศพิมพ์เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมพอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดคำว่าค้นหานะครับข้างล่างนะครับ กดค้นหาเลยนะครับ ค้นหาเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านที่มาที่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ชี้อยู่นะครับเพราะดาวน์โหลดนะครับมันก็จะไปเข้าไปเว็บไซต์นะครับ ที่เราจะโหลดโปรแกรม Partition ตัวนี้ลงมานะครับ โปรแกรมกู้ Partition นะครับ ให้ท่านกด save นะครับพอกด save แล้วให้ท่านสังเกตนะครับ มุมขวามือซ้ายมือข้างล่างนะครับนะมันจะโหลดโปรแกรมลงมานะครับซ้ายมือข้างล่างนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาเลือกเปิดนะครับผมแล้วก็กด run นะครับ เพื่อจะติดตั้งโปรแกรมนะครับ Partition นะครับกด Next เลยครับกด Next อีกทีนะครับ แล้วกด Next อีกทีนะครับผมกด Finish เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ การติดตั้งโปรแกรมนะครับมาหน้านี้นะครับ ก็ให้ท่านเลือกนะครับไดรฟ์ที่ขึ้นคำว่า format นะครับ คลิกขวานะครับไดรฟ์ที่ขึ้นคำว่า format นะครับ เลือกคำว่าสแกนนะครับ คลิกคำว่าสแกนนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับท่านเลือกนะครับ หัวข้อที่3นะล่างสุดนะครับ ซึ่งถือว่า คอมสแกนนะครับ กดสแกนนะครับผม พอเรากดสแกนนี้ครับให้ท่านรอนะครับ จนมันสแกนนะครับครบ 100% นะครับผม แล้วก็มาทำตามขั้นตอนต่อไปนะครับ พอมันสแกนครบ 100% นะครับ พี่น้องครับพี่น้องก็ มันจะ มีไดขึ้นมาเพิ่มนะครับ ให้พี่น้องคลิกขวาตรงไดที่ ให้ format นะครับ คลิกขวานะครับ เลือก Y ถึง Z นะครับ เราเลือก Z นะครับ แล้วก็ไปเซฟไว้ที่ไดนี้นะครับ พอเซฟที่ไดนี้เสร็จนะครับ ข้อมูลก็จะอยู่ไดนี้แล้วก็ให้ Copy นะครับ ข้อมูลในได Z นี่นะครับ ไปเก็บไว้ในได D หรือว่า ไดที่ เก็บข้อมูลได้นะครับ หรือแฟลชไดก็ได้นะครับ วันนี้นะครับการ แก้ไขนะครับ ไดที่ให้ format นะครับ ขึ้นให้ format อย่างเดียวแล้วก็นี่ก็มีแค่นี้นะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ